อยู่ข้างบนก็ได้ หรือว่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงแอดล่อนตัดเชือกตัดเชือกล่อน พี่จะเกิดแล้วเก้าวิ
พี่ดำเกิดยัง
ห้าวิ โอเคเล่นได้เกิดแล้วเกิดแล้ว
<chuckles> อ๋อมีมันมีปืนให้รอบนี้
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
วงอยู่ทางนี้
You've got gas moving in. Resurgence is about to end. Make it count.
พี่หนุ่มอยู่ไหนอ่ะอ๋อพี่หนุ่ม
Be advised, you have teammates outside the safe zone.
หลุดนี่ว่า
Enemy U A V overhead.
เฮ้ย
Enemy safes holding high-value equipment have been located.
อันนี้มาอีกแล้ว airdrop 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 ไป airdrop เร็ว
Secure all contents.
ปืนเมื่อกี้ก็ดีนะพรแทนไอ้แรปแมนน่ะดีกว่านะ
ไอ้เหี้ยต้องไปหากระสุนวะ หากระสุนครับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
Safe opened. Two more to go.
โน่นโน่นโน่นเพียบเลย
ตอนนี้ปืนนี้มันยิงได้ทีละนัดนะคือเป็นปืนนี้นะ ซิงเกิลอยู่นะ
นี่เพียบเลยเพียบเลย
แต่พอถึงเจอตัวแล้วยิงไม่ได้
Hostile U A V in the area.
โว้ยเอ้ยอยู่วีแล้ว ไม่ถอยไม่ถอย นี่
Resurgence has closed.
นี่สามตัว
No more second chances.
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอ้โหพี่มันอยู่หลังมันอยู่หลัง เฮ้ยมีตัวยิงมัน
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ แทดแทดเดี๋ยวพี่ชุบ
ตายแล้วเหรอ
Gas is moving.
แทสข้างหน้าแทส
เดี๋ยวเดี๋ยว
Head to the safe zone now.
มาจะตายมาจะตายมาจะตาย
พี่เราเกิดไม่ได้แล้ว
เออ
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Contract was compromised. Stand down.
ตายยัง
เหมือนจะมีคนมาว่ะ
เกิดไม่ได้แล้วพี่เกิดไม่ได้แล้ว
เออ
ขวามือมันอยู่ขวามือ เฮ้ยพี่ อยู่นี่อยู่นี่
ใช่ใช่ใช่
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
นู่นนู่นเกาะทองด้วยเฮ้ยเอ้ย
ทองด้วยเหรอ
อืมระวังนะ
อุ้ยมันส่องเราแล้ว
เห็นกูอีก ถอยถอยกูว่าแล้ว
There are fifty still active.
น็อกน็อกน็อก
Good hunting.
มันน็อกแล้ว น็อกน็อกน็อกมันไม่มีเกาะ
เตเต อุ้ยข้างล่างมีข้างล่างมีนี่แทสแทสก่อนนี้แทสแทสก่อนนี้
We have an armor box here.
ก็อยู่ที่พี่มาเอามาก่อน
อุ้ย
มาก่อนมาก่อน
เอาแล้วค่ะเอาแล้ว
เอ มีอีกนะพอระวัง เออทีมไว้ นี่ตรงนี้มีตรงนี้มี นี่นี่กำลังมาเห็นปะนะสามสี่ตัวเลยอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ สไนรอเลย
โอ้ยเหี้ยเกาะทองไอ้ควยทอง
Gas is inbound.
เตรียมเตรียมเตรียมเลย เตรียมเลยมันต้องวิ่งมา
Move to the safe zone.
นี่ไงมันเห็นมันส่องอยู่เนี่ย
มัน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 เราได้เปรียบนะ
เฮ้ยมันน็อกมันน็อก
เออเออ
เกาะทองน็อกแล้ว
เราได้เปรียบเราได้เปรียบ
มันต้องข้ามมาทางเรา
เอาให้ เออมันข้ามมา
รอเลยพี่ ตัวหนึ่งอยู่นี่
อุ้ยสไนด์สไนด์ ตรงไหนมา
น็อกน็อกน็อกอีกตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างหลังมาข้างหลังมา
อุ้ยเราอยู่ไม่ได้แล้วพี่ตรงนี้
น็อกน็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ในบ้านนี้ในบ้านนี้เตรียมในบ้านนี้เตรียมออกออกแล้วออกแล้วเห็นปะ
Twenty-five are still active in the A O.
เตรียมเลยเรา นี่ไงพี่ข้างบน ตายตาย ไอ้ไอ้ไอ้ข้างบนตายแล้ว
ข้างบนล้อข้างบนล้อ
มันยังน็อกได้อีกมันยังชุบได้ตัวเองได้อีก
เออเออ
ตัวหนึ่งพี่ระวัง
เอาลงลงมันลงมันลงมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยิง
อยู่หลังเนินหลังเนิน
พี่ยิงข้างหลังนี้ให้ น็อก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  สวยมีตัวนึงมีตัวนึงนี้
ถ้าซ้ำให้ หน้าพี่ปอนหน้าพี่ปอนระวังให้ไม่มีกระสุนแล้ว
Losing ground.
ใส่เกาะใส่เกาะ
รอแป๊บนะ
Be advised,
พี่เหลือเจ็ดคนละ
part of your team is outside the safe zone.
รอแป๊บรอแป๊บนี่ไง
เราเราสามมันสี่ เหลือสามเหลือ เอ้าเหลือกี่คนวะเนี่ย
ปอนปอนตรงนู้นน่ะหน้าปอนหน้าแท้อะ
Ten remain. You're nearly done.
เออนั่นแหละ
ตายมึง
เออเหลือเหลือฝั่งนี้หรือฝั่งนี้หรือฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ เดี๋ยว อุ้ยนี่กูว่าแล้วเหลือฝั่งฝั่งพี่ฝั่งพี่ แป๊บแป๊บแป๊บ
มันอยู่ไหนพี่ โอ๊ยพี่มันเล็งแฮก เกาะแตก
ตะดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
Gas is closing in. Head to the safe zone now.
เออรอรอเราได้เปรียบเราได้เปรียบดึงวงดึงมาเราวง วงดึงมาหาเรา
มาทางนี้พี่ น็อกน็อกน็อก
Five remaining.
สวยสวย
ตายมึง เกาะเกาะทองด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้
อีกตัวนึงอีกตัวนึงตัวอยู่ตรงปอนใช่ปะ
พี่ยังไม่ตายกันใช่ไหม <chuckles>
ยัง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 
ตื่นเต้นแล้วเนี่ย แม่ง
ไปไหนวะ เฮ้ยมันไปไหนวะ
มันชอบอ้อมนะพี่อยู่นอกวง
วงดึงมานู่น นู่นเจอเจอ ดาวดาวตาย ตายสุดยอด
That's how you do it.
สวยที่หนึ่ง เอ้ย
พี่หนุ่มไม่อยู่ได้ขึ้นเครื่องบินเลยอ่ะ
<chuckles> สุดยอด ตึงอ่ะ
โอ้โหวิ่งได้
ฆ่ากี่ตัววะเนี่ยวันเนี้ยรอบเนี้ย เมื่อกี้สามสามนะพี่เนาะใช่ไหม
คิลเลอร์ว่ะ นี่ไง เงินเยอะสุดอะ Survivor
เห็นแม็กบานเลยเลย
ขอยิงสิบตัว
ถ้ายิงไปกี่ตัวเนี่ยเจ็ด
เจ็ดตัว
อ๋อ
ไปเติมใหม่
ตึงกันจังเลย เออเมื่อกี้สามัคคีกันดีนะ <laughs> ตอนก่อนจะจบอ่ะ
อืมเหี้ย กูว่าเลงตัวนู้นอยู่จะไปทันที่ไหนอะอยู่ไกลกับมึงที่หาย บอกให้บอกให้เติ้งไปนู่นพวกเตไปนู่นหมดเลย
อ่ะ ตาหนุ่มมาละ